สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลิลลา ลิลลนานิลนะคะ ชื่อเล่นชื่อลิลลาค่ะ
เราย้อนนิดนึงว่าส่วนใหญ่คนรู้จักลิลลาจาก
จากเอ่อกระแสที่ผ่านมาค่ะก็คือช่วงที่มีฟุตบอลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเป็นเป็นศึกแดงเดือดก็เลยเกิดการแบบว่า ถ้าเกิดว่าแพ้ถอดเสื้ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยได้ฉายาว่าน้องนมลิเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหมนมลิเวอร์
ชอบ <laughs> ก็ก็โอเคนะคะ
ทำไมแค่โอเคอะ
<laughs> ก็เดี๋ยวนี้ส่วนมากเวลาคนคนเจอหน้าจะไม่เรียกลิลลาค่ะ จะเรียกว่าใช่น้องนมลิเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังเขินอยู่ไหมเวลามีคนทักสมมติพี่เจอแล้วบอกว่าใช่น้องนมลิเวอร์ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ก็ชินแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะเรียกแต่ว่าน้องนมลิเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อาลิลาทำอะไรเป็นหลักครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็มีเรียนค่ะ แล้วก็ทำพริตตี้ถ่ายแบบ
อันล่าสุดเนี่ย
อืม
ที่คนพูดถึงกันคือ
ก็คือคลิปโปรโมทเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเอ่อการพนันบอลอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
มันมายังไงมันมาถึงตัวเรายังไง
เอ่ออันดับแรกเลยก็คือมีมีพี่เขาติดต่อมาทาง inbox ใน Facebook อะค่ะ บอกว่ามีงานจะนำเสนอนะอะไรอย่างงี้อย่างงี้ก็เราก็ตอบตกลงโอเค ก็ดีลงานมาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเราเราก็ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามว่าเออเว็บไซต์นี้มันเกี่ยวกับอะไรหรือว่าผิดหรือไม่ผิดกฎหมาย รู้แค่ว่าเขาส่งสคริปต์มาให้ว่าเราต้องทำอย่างนี้นะ เราต้องพูดอย่างนี้นะเราก็ทำตาม ใช่ค่ะ
อ่าเราทำงานกันผ่านติดต่อทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยป่ะฮะได้เจอกันไหม
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ได้เจอ ก็คือพอเราถ่ายคลิปเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ส่งไปให้เขาดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่า แล้วเขาก็จะเขาก็จะบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าบอกว่าโอเคเราก็โพสต์ลง Facebook ของเรา
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาเนี่ยเขาบอกลิลลาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าเออมีจะให้อัดคลิป แบบว่ารีวิวเว็บอะไรอย่างเงี้ยโปรโมทเว็บอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมหนึ่งคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกรายละเอียดไหมว่าต้องทำอะไรบ้างตอนนั้น
บอกค่ะก็ว่าให้ให้เขียนตรงตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พูดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆถลกขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
คือรายละเอียดนี้รู้ก่อนจะตกลงกัน
ใช่ค่ะ
เขามีตัวอย่างตัวอย่างอะไรให้ดูไหมประมาณเนี้ย
มีมีค่ะมีส่งส่งคลิปเป็นของพริตตี้เพื่อนพริตตี้อะค่ะที่แบบว่าเขาทำไปแล้วโพสต์ลงไปแล้วก่อนเราก็ส่งมาให้เราดูว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะแต่ว่าเราก็ขอบอกว่าของเราขอไม่แรงขนาดนั้นนี่ของหนูไม่แรง
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่
<laughs> อย่างเงี้ย
ไอ้ไม่ไม่แรงขนาดนั้นไอ้ที่ส่งมามันเป็นไงวะ
ใช่ แบบว่า เอ่อ ใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วก็เป็น G-string แล้วก็ใส่ชุดชั้นในยกทรง แล้วก็แต่ว่าของ ของเพื่อนเนี่ยจะเขียนตรงตูดสองข้างค่ะ แล้วก็ค่อยหัน ใช่ ๆ
ตอนแรกเขาบอกให้เราทำอย่างนั้นไหม
ตอนแรกเขาบอกว่า ใช่ ใช่ค่ะ ให้ทำประมาณนี้ หนูบอกว่ามันแรงไป อะไรอย่างเงี้ย แบบขอเป็นแบบอื่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเสนอมาบอกว่าให้ ให้ทำอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจทำก่อนที่จะถ่ายคลิปทำไมตั้งแต่เขาถามว่าลิลาทำไหมจนจนจนกว่าเราจะตอบว่าโอเคทำค่ะถ้าประมาณนี้ทำเนี่ยนานไหมช่วงตัดสินใจ
โอ้ ก็นานอยู่นะคะ ถามเพื่อน ถามแม่ของเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยว่า "เฮ้ย โอเคไหม จะโพสต์ดีไหมนะเนี่ย แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกให้โพสต์นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงวันโพสต์เราจะโพสต์ดีหรือเปล่า" อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็แรงอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อคือถ่ายคลิปมาได้สักพักแล้วก็ยังไม่ได้โพสต์
ใช่ยังไม่ได้โพสต์ค่ะ รอ รอผู้ใหญ่สั่งมาว่าจะให้โพสต์เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย
กระบวนการมันคือเขาให้เราโพสต์ใน Facebook เราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเฟซบุ๊กของลิลลาก็จะมีคนติดตามเยอะอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการโพรโมตให้คนเข้าไปในเว็บไซต์นั้น ใช่ค่ะ
อ่าเล่าช่วงตอนถ่ายคลิปหน่อยว่ามันยังไงมั่งทั้งความรู้สึกแล้วก็กระบวนการ
<chuckles> กระบวนการเหรอคะก็มีเพื่อนเป็นคนถ่ายให้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คอย แบบว่า เออ โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จับมุมให้ อะไรอย่างเงี้ย ก็หลาย หลาย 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 take เหมือนกันกว่าจะได้
มัน
ทำแบบนี้ซ้ำๆอืม
เราต้องทำหลายครั้ง
จนกว่า แล้วก็เลือกคลิปที่ดีที่สุด แบบว่าเราต้องแบบเช็กด้วยว่า เฮ้ย โผล่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จนได้ ได้คลิปนี้ออกมา
ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรใช่ไหม
นานประมาณ สอง ชั่วโมงอะค่ะกว่าจะได้
ยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ ก็โอเค
อ่าพอคลิปออกมาได้ดูเองเนี่ยตอนตอนถ่ายกับตอนดูมันต่างกันเนาะตอนดูรู้สึกยังไง
ตอนดู
ยังไม่ได้เผยแพร่ยังไม่ได้อัพโหลด
ยังไม่ได้เผยแพร่ ยังแบบตัดสินใจอยู่ว่า เฮ้ย จะโพสต์ดีหรือเปล่า มันแรงนะ แต่ว่าโพสต์ไปมันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำ ทำมากกว่าเราด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เป็นไรก็ได้มั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคย เอ่อ แพ้ถอดเสื้อนมลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ อืม เราก็เลยโอเค
อันอันนั้นก็แรง
อันนั้นก็ อันนั้นแรงกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าแค่เป็นภาพนิ่ง แต่ว่าเอามือปิด
อ่าฮะ
อย่างนี้อย่างเดียว ไม่มีเสื้อ
อ๋อเราก็เลยคิดว่าโพสต์น่าจะได้
น่าจะได้ อย่างงี้น่าจะโอเค
ให้ใครดูบ้างก่อนโพสต์
ให้เพื่อนค่ะ ให้เพื่อน ให้แม่ของเพื่อน
แม่ของเพื่อน
ใช่ เพราะว่าวันนั้นไป ไปทานข้าวกับครอบครัวของเพื่อนอะค่ะ ก็เลยให้แม่ของเพื่อนดูว่า
นะ
"แม่คะโอเคไหม?" อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่กล้าบอกแม่เรา เองนะ <chuckles> ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าแม่ได้เห็นหรือยัง <chuckles> อือฮึ
นะฮะ นาโทษแม่เพื่อนอายุประมาณ
ประมาณ สี่สิบสองค่ะ
ผู้ใหญ่แหละ
ผู้ใหญ่แล้ว
เขาไม่ว่าอะไรเหรอผู้ใหญ่
เขาก็บอกว่า ถ้ามัน ถ้ามันคืองานทำแล้วได้ตังค์ก็ ก็โอเคนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไป
หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่มีการตกลงก็มีการโพสต์
ค่ะ
วันที่โพสต์เป็นยังไงบ้างฮะเฝ้าเฝ้ารอดูไหม
ดู ค่ะ
refresh refresh
ก็โอ้โห คนแชร์เยอะมาก แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากแบบเยอะมาก ประมาณแชร์ประมาณ สองพัน แชร์
อ่า
ค่ะ แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ โอ้โห ต่างๆนานา <chuckles>
ไปไกลกว่าที่เราคิดไหม
แบบตกใจมากอะ คือแบบไม่ ไม่ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ไม่คิดว่ากระแสจะแบบแรงขนาดนี้ แล้วพอ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่ก็โทรมาบอกว่า เออ ขอให้น้องลิลลาลบ ลบคลิปก่อนได้ไหมคะ พอดีตอนนี้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลบไป แต่ปรากฏว่ามี มีคนเซฟไว้แล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่า
คือไม่ทันแล้ว ก็เลยแบบ อืม ไม่เป็นไร แต่เราก็ขอลบต้นฉบับที่เราโพสต์ไป
ไอ้ที่เราขึ้นต้นฉบับเนี่ยมันวันเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ วันเดียว
วันเดียวยัง feedback ขนาดนี้อ่ะเรารู้ไหมว่ามันกลายเป็นข่าวบนสื่อใหญ่ๆหลายเจ้า
ใช่ค่ะ ทราบค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ดูใน inbox เขาก็จะแบบรายงาน รายงานสถานการณ์นะครับ คุณลิลลา ตอนนี้คุณมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ สำนักข่าวนี้เอาไปออกรายการนะ อะไรอย่างเงี้ย เอาไปพูดนะ เว็บนี้ เว็บนี้เอาไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงฮะตอน
ก็แบบ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็แบบอ่านเข้าไปอ่านในรายละเอียด ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งเขากำลังกวาดล้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกตกใจแบบ เฮ้ย เรา เราแค่ทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าบางสื่อก็เขียนแบบว่าประมาณว่าเราจะโดนจี้ตรวจสอบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบรู้สึกตกใจแบบ เฮ้ย เราไม่เกี่ยวนะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็ตกใจอะค่ะ
ตอนแสดงว่าตอนโพสต์หรือว่าตอนติดต่อกันเราไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ว่าเขาเป็นเว็บอะไรยังไง
ใช่ใช่ค่ะ คือก็เป็นความผิดของลิลลาเองด้วยที่ไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียด ไม่ได้เช็คให้ดีว่าเว็บไซต์นี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย รู้เท่าไม่ถึงการ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ไอ้ไอ้ที่ตกใจกับไอ้ที่รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาของเว็บซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องโป๊เรื่องคนเขาด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม หนูซีเรียสเรื่อง เรื่องการจี้ตรวจสอบมากกว่า ใช่ค่ะ แต่เรื่องอันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว <laughs>
เออที่ไปฟังสัมภาษณ์มาเราเป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ไม่อ่านคอมเมนต์
เพราะ
เพราะ อืม ไม่รู้อะ รู้สึกว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ซึ่งเรา ถ้าเราเข้าไปอ่านแล้ว เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ เราก็ไม่ต้องเข้าไปดีกว่า
ไม่อ่านเลยหรือเปล่า
ไม่อ่านเลยค่ะ
ต้องมีฉลับฉลับไปเห็นบ้างเหรอวะ
มีค่ะ
อ่าฮะ
บล็อกค่ะ <laughs> บล็อก
บล็อกเลยเหรอ
บล็อกอย่างเดียว แล้วก็ลบคอมเมนต์ คือสมมุติว่าเราไปตอบโต้เขาใช่ไหมคะ เขาก็จะ อ่า นักเลงคีย์บอร์ดใช่ปะล่ะ
อ่าอ่า
เขาเอาอะไรมาแลกกับเราอะ ใช่เปล่าล่ะ เราลบไปก็จบ ไม่ต้องแบบให้มันยืดยาว อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่คิดว่าอ่านทางด้านลบบ้างเราจะได้เป็น
ด้านลบ
เออมี
อ่านบ้าง อ่าน ก็เหมือนกับเรารู้ตัวแล้วอยู่ อยู่แล้วเปล่าว่าจะต้องโดนยังไง โดน โดน Comment ยังไง แล้วเราก็รู้ว่า อืม มันก็ผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้ รู้ตัวค่ะ
คือเห็นพี่เห็นเราพูดอย่างนี้ตลอดเวลาว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเรารู้ตัวว่าไม่ดีนะไม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รู้ว่าไม่ดี
แต่
แต่ก็ทำ <laughs> ก็ทำ
เราไม่กลัวเขาว่าเหรอเพราะว่าแต่ก็ทำเพราะว่ามันได้เงินอย่างเดียวเนี่ย
ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า มันคืองานของเรา มันคืองานของเรา เราทำตามหน้าที่ เราทำแล้ว แล้วเราได้ตังค์เราก็ทำ ใช่
ตอนถอดเสื้อลิเวอร์พูลแพ้กับคลิปเนี่ยอันไหน feedback รุนแรงกว่ากัน
พอ ๆ กันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้นี่ คลิปนี้นี่จะออกแนวแบบว่า ไปถึงสื่อเป็น เป็นข่าวแบบที่แบบว่าซีเรียสอะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ แต่ว่าในกรณีของนมลิเวอร์นี่มันจะออกแนวแบบว่าสนุกสนานใช่สีสัน
สีสันใช่ไหม
เป็นสีสัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้มันออกแนวแบบ เฮ้ย เป็นข่าวแบบ เฮ้ย อย่างงี้เลยเหรอ
ทำให้เราตัดสินใจรับงานยากขึ้นไหมพอเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ต้อง ต้อง ต้องคิด
ครับผม
ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนน่ะค่ะ ต่อไปนี้ก็จะระวังตัวให้มากขึ้น
อ่าหลังจากคลิปออกไปมีการเผยแพร่เต็มไปหมดแล้ว feedback ที่กลับมาเป็นไงบ้างฮะ
FeedBack ที่กลับมาก็
มีสองทางเรื่องของคนที่เข้ามาใน Facebook เราก่อนเป็นยังไงบ้าง
ก็ยอดติดตามเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นประมาณ
คน เอ่อ ไม่แน่ใจยัง ยังไม่ได้เช็ก
แต่เยอะ
แต่ แต่ ใช่ค่ะ ก็มีเข้ามาในเฟซบุ๊กเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากตอนนี้
งาน
ใช่ค่ะ เป็นรีวิวสินค้า โพรโมต Web นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างที่ต้องเขียนลงบนหน้าอกเรา
<laughs> ไม่ค่ะ อันนี้คง คงไม่รับแล้ว <laughs> แบบนี้คงไม่รับแล้วค่ะ
เอาไม่ได้แล้วเหรอไม่ไม่รับอย่างนั้นเหรอคือมันไม่เกี่ยวเรื่องโป๊นะมันเกี่ยวเรื่องเว็บไซต์เขาอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็คงต้องรับเป็นถ้าแบบอื่น แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้อง ต้องรอดูตอนต่อไป <chuckles> ว่ายังไง
อ่าเราขอตอบ Comment ที่มัน hardcore นิดนึงหน่อยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
อย่างเช่นเราไม่อ่านชื่อคนเขาถามแล้วกันเขาบอกว่าอ่าความรู้สติปัญญาก็มีแค่นี้ทำได้เท่านี้
อือฮึ อืม เราก็ทำได้หลายอย่างนะคะ เราก็มีสติปัญญา เราก็เรียน เราก็ทำอย่างอื่น เราก็เล่นเปียโน แล้วก็ทำนู่นทำนี่ที่เป็นประโยชน์ เราก็มีค่ะ แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าอันนี้คืองาน อือฮึ
แต่งานในลักษณะนี้มันมันส่งผลให้คนดูถูกเรามันไม่เป็นไรเหรอ
อืม
ใช่ไหมมันเป็นมันเป็น
มันก็มี มีบ้างที่แบบว่าน้อยใจ
ครับผม
แต่ก็มันคืองานน่ะค่ะ เราก็ต้องทำอะเนาะ
อืม
ทำตามหน้าที่
ครับผม
ค่ะ
อ้าวมีคน Comment มาเป็นภาษาอังกฤษแปลได้ว่าหน้าอกก็ปลอมจมูกก็ทำจริงไหม
ค่ะ ถ้าทำแล้วสวยก็อยากทำอะเนาะ ผู้หญิงสมัยนี้เขาก็ทำกันทั้งนั้นใช่เปล่าล่ะ อืม ถ้าทำแล้วแบบสวย ทำแล้วทำให้มั่นใจ มีงานเข้ามา อย่างเงี้ย ก็ทำ ยอมรับว่าสมัยนี้ศัลยกรรมกับผู้หญิงมันเป็นเรื่องปกติ
ครับเราได้ยินเหมือนกับว่าลิลลาไปทำหน้าอกเพราะว่าเรื่องแฟนเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องงานใช่ไหมตอนแรก
ไม่ค่ะไม่ใช่เลย
เบื้องต้นเลย
ตอนแรกเรียนอย่างเดียว ไม่ ไม่ ไม่ได้รับงานพริตตี้ ไม่ได้รับงานถ่ายแบบ
อืม
พอไปทำหน้าอกมาก็เลย เพื่อนก็เลยชวนไปถ่ายแบบ แล้วก็รับงานพริตตี้ค่ะ
ครับผม
ใช่
อืมคนพูดถึงพ่อถึงแม่เลยเนี่ยเราจะว่ายังไงครับ
อืม พูดถึงพ่อถึงแม่เลย
เอาโทษนะมันมีไดล็อกเรื่องพ่อเรื่องแม่แล้วต่อด้วยว่าเก่งจริงมาเปิดนมที่ห้องกูนี่
<laughs> แรงอะ <laughs> เรื่องนี้พ่อแม่ไม่เกี่ยวนะคะ ส่วนเรื่องที่ให้ไปเปิดนม นมที่ห้อง <laughs> ไม่ไหวนะคะ <laughs>
มีคนติดต่อมาเรื่องนี้ไหมซื้อเรา
ประมาณ
เออมานอนกันหน่อยไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีไหมต้องมี
ไม่ ไม่มีนะคะใน inbox ยังไม่เห็น ส่วนมากจะแบบว่า
กันหน่อยไหม
เออ <laughs> ประมาณว่า
โอ้
ขอ ขอเลีย ขอเลียหน่อยสิ <laughs> ประมาณนั้น โอ๊ย ทะลึ่งมากค่ะ ใน inbox ของหนูนี่เป็นแบบ
ตอบไหมเราโต้ตอบแฟนคลับกลุ่มนี้ไหม
บางครั้งก็ตอบนะคะ
พี่ตอบเขาว่ายังไง
จะตอบ อย่างเช่น อะ ของผมใหญ่นะครับ อะไรอย่างเงี้ย ใช่เปล่า โอ้โฮ สู้ของเราไม่ได้หรอก ของเรา เก้า นิ้ว <laughs> เราก็ตอบแบบติดตลกไป อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ ยังไงอะ จะมาขอโชว์ อย่างงี้ใช่เปล่า เราก็จะแบบว่า "ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บไว้ดูเองเถอะนะคะ" อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะตอบกวน ๆ ไป แต่ไม่ ไม่ ไม่เคยด่า
พี่เชื่อว่าจะต้องมีใครหลายๆคนรู้สึกว่าเออฉันทำด้วยงานที่จะได้เพียบแบบนี้สิ
อืม ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็มันไม่เสมอไปหรอกค่ะ เราก็ใช้ความสามารถอย่างอื่นของเรา เราก็มีงานเยอะขึ้นได้
อ่าทุกวันนี้พอคลิปมันออกไปกระแสกลับมาได้เราว่าด้านลบเยอะกว่าด้านบวกถูกไหมถ้าเอาเป็นภาพรวมไม่ใช่เฉพาะใน Facebook ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นยังถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองที่ดีอยู่ไหมฮะทำให้เราดังขึ้นจริงไหมคลิปที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้ดังขึ้นมาก มากเลย แต่ในด้านที่ไม่ ดี
หืม
แต่ แต่มันก็ทำให้เรามีงานมากขึ้นอะเนาะ มันก็โอเค ในในใน
เนี่ยมันสองพอมันเป็นเหรียญสองด้านแบบนี้เนี่ย
มันใช่ค่ะ
กลับไปได้เราจะทำไหม
ทำค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
เพราะ
เพราะมันทำให้เรามีคนรู้จักเรามากขึ้น ทำให้เรามีรายได้มากขึ้น มีงานมากขึ้น ก็ยืนยันว่าทำ อยากจะบอกว่าอยากให้เข้าใจลิลลาด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคืองาน แต่ในกรณีนี้ที่เราพลาดไป เราไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดดีก่อน ก็ต้องกล่าวขอโทษด้วยค่ะ